แท้ละ
เด็ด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 
เด็ดแท้ล่ะ
ก็เลยขออนุญาตมาบอกมา
ครับ
ครับ
แบ่งปันนะครับ
ครับ
ยังก็
ไม่ใช่เลขผมหรอก
เพิ่งเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
เป็น
574
ที่ออก
ครั้งแรก
574แม่นบ่เลขลับ
นะ แล้วทีนี้ตัวเองก็ฝัน
ครับ
รอบก่อนผมฝันว่ารอ10ผมก็ตีเป็น974 947
ครับ
ออกท้ายสาม
ครับ
มันออก
ตัว
เลขท้าย3 ตัว
ลอตเตอรี่
FC ก็ถูกอยู่ FC ก็ได้ร่วมบุญนะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มาร่วมบุญนะครับ ทีนี้รอบนี้ฝันอีกแล้วนะครับ ฝัน2รอบคือ ผมจะลงต่องวดไปก่อนเนาะที่ผม
ครับ
เล่าให้ฟังพ่อสอกับ พ่อศิลป์ก็เพิ่งมานะครับเนาะ
ครับ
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 คือฝันรอบแรกนะฝันเห็นพระเทพ
ครับ
ฝันเห็นพระเทพนะครับ เอาเงินเนี่ย มาให้ผมเนี่ย1,000นะครับ แล้วให้ผมทอนคืนเนี่ย50 บาท
เอามาให้1,000ทอนคืน50 บาท
ครับเป็น950 บาทครับพ่อ
ครับ
ผมก็เลยทอนคืน50 บาท อันนี้คือผมฝันรอบแรกนะครับผม ฝันเห็นพระเทพนะครับฝันเห็น ราชวงศ์นะครับรอบก่อนก็ฝันเห็นร10ใช่ไหม
ครับ
ก็คือมันเข้า3ตัวนะครับ
ครับ
รอบนี้ฝันเห็น พระเทพเลยนะครับผม
905นี่บ่ไปเบิ่งเลขแปลความฝันน่ะบ่
มันไปตรงกันตรงไหน คือตัวเลขที่ประจำตัวขององค์พระเทพเนี่ย905นี่แหละครับผมใจขึ้นเลย
อืม สิบ่มาตัวนี้ซะบ่
<laughs> ใช่ใช่905นะครับมันตรงกันก็คือเปิดใน YouTube เป็นความฝันดูตัวเลขประจำองค์ท่านคือ905นะครับ
อืม
อ้าวฝัน
905
ใช่
ฝันเห็นพระเทพ
ผมเนี่ยฝัน ผมไม่รู้หรอกว่าตัวเลขประจำองค์ท่านน่ะเป็นตัวนี้คือท่านให้เงินมา 1,000 บาท นะครับ
ครับ
แล้วให้ทอน50 บาท นี่แหละครับผมก็เลยเฮ้ย เราได้950แต่เลขประจำองค์ท่านน่ะ
ครับ
905นี่แหละครับก็เลยโอ้ใจขึ้นเลย
เลขลับมาตัวใดบัดนี้
ตัวละหมื่นนะตัวนี้เนี่ย
ใจขึ้นเลยติเลขลับ
เดี๋ยวก่อนจะไปฟังเลขลับเดี๋ยวไม่จบอีกรอบ
เลขลับอีก
ครับครับ
นึง
โอ้ยังอีก
ครับมัน
ยัง
โอ
ใจร้อน
อย่าเพิ่งใจร้อนเพราะจ่อยลูกค้ายังเยอะอยู่
้
ครับยังอีกนานครับ
ยังเยอะอยู่แม่นบ่
นะครับเดี๋ยวมันจะหมดคำพูดนะ
บ่ต้องฟ้าวนำพ่อจ่อยแม่นบ่
แมน
เอาฟังโอปอไปก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวรอผมขี้โม้คุยไปก่อน
<laughs> ระวังรอเนาะ
ครับระหว่างรอนะครับ
ย่ำถือสิว่าบ่เห็นเด้ว่าแต่
แมนเดี๋ยวก็บักขี้คุยมันไม่ถูกนะ
อืม
ตั้งแต่ คือ ตั้งแต่กลับมาสวดมนต์อีกเนาะ
อืม
ในความรู้สึกนะครับตั้งแต่กลับมาสวดมนต์เนี่ย 3-4 วันแล้วเนี่ยสวดมนต์มารู้สึกว่า จะฝันดีนะครับ
ฝันใหม่อีกแม่นบ่นี่
ฝันใหม่รู้สึกว่าจะฝันดีหลังจากที่ไม่สวดไม่ได้สวดมนต์ตั้งแต่ทำ YouTube เนี่ยนะไม่ค่อยได้สวดมนต์ครับ
ครับไม่ค่อยมีเวลา
ร้อนนะครับ
กี่ปีแล้วครับ
โอ้
โอ้ยเพิ่งหยุดอัน บางปีนี้เนาะ ปีนี้ไม่ค่อยได้สวด
แบบ ไม่สวดทั้งปีเลย ร้อนลนๆยังไงไม่รู้
อืม
พอได้กลับมาสวดมนต์โอ้รู้สึกว่า ฝันอะไรเป็นเลขไปหมดแล้วตอนนี้เนี่ย
ฝันดีเลย
ฝันดีตลอดเนี่ย
ฝันดี ฝันดีตลอดแล้วฝันรอบสองคือผมไป คล้ายๆว่าเขา เป็นค่ายทหารเป็นอะไรเนี่ยแหละครับ
อืม
ปรากฏว่า เดินเข้าไปเขาให้ผมไปเอาของแจก นะครับไปเอาของแจก แล้ว ในห่อนั้นน่ะ ในห่อเขาเรียกว่าถุงยางชีพเนาะ
ครับ
มันเยอะ เขาก็เลยให้ผ้าห่ม อะไรเขาเรียกว่าผ้าห่มพระราชทานผ้าห่มสมัยก่อน
ครับครับ
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
ถุงยังชีพ
ไม่ใช่เป็นผ้าห่มเลยครับ
เป็นผ้าห่มอ๋อ
ผ้าห่ม
ถุงยางชีพมันเล็ก
ผ้าห่มแบบพระราชทานนะผ้าห่มสมัยตะกี้นะ
อ๋อครับ
ผ้าห่มสีเทาๆน่ะ
ครับ
ครับครับครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไรเนาะ
อืม
อืม
คนอื่นเขาได้ถุงยังชีพกันแหละ
อืม
ผมไปกับลูกชายกับลูกสาวนะครับ ไปเห็นถุงยังชีพนั่นแหละผมก็ โกยใส่โกยใส่มีข้าวสาร มีข้าวสารมีทองมีปลากระป๋อง
มีทองด้วย
มีทอง
จ้ามีท้องเลยบาดนี้
ทองแท่งเราเนี่ยนะครับ เนี่ยมีทองแท่งเลยทีนี้
ฝันเด็ดเลยนี่
ฝันอันนี้อุ้ยฝันดีฝันจนขนลุก <laughs> ฝันทีนี้เอาไปไม่หมดเนาะ แบก <laughs> มัดมันเป็นสี่มุมใช่ไหม
ครับ
ครับ
ผมก็เลยมัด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 แบกให้ลูกช่วยแบก3 คนแบกไม่ไหวครับ
อ่า
ลากเอาทีเนี้ยลากไปกับพื้นนี่แหละ
ครับโอ้ย
อืม
คือ
บ่แม่นหนักท้องบ่บัดนี้
ทั้งหนักทองหนักข้าวแล้วถ้าฝันเห็นข้าวเนี่ยมันเข้านะ
โอ้ เข้าเต็ม
อืม
ถ้าฝันเห็นข้า
ถุงเลย
ครับ
คือไม่ให้หล่นสักเม็ดเลยแหละครับข้าว
ถ้าฝันเห็นข้าวนี่มันจะเข้าใช่ไหมโอปอ
ข้าวสารเนี่ยพ่อข้าวสารนะครับ
ครับครับโอ้
สาร
เม็ดเรียวสวย โอ้
ถือว่าฝันดี
ก็เลย
แบกเอาเลย
มากนะ
ฮะ
แบกใส่บ่าไปเลย
แบกไม่ไหวต้องลากเอาครับ
โอ้ได้ลากเอา
มันแบกไม่ไหวมันใหญ่
มันใหญ่แล้วหนักเกินใช่ไหม
ข้าวกับทองอันไหนเยอะกว่ากัน
คือสิแตกสามตัว
ฮะ
ข้าวกับทองอันไหนเยอะกว่ากัน
ข้าว
ข้าว
ครับ แต่ว่าถ้าตามติดตาคือข้าวเลยครับผมข้าวสารเต็มเลยแล้วก็มีทองมีปลากระป๋องมีเงินมีครบครับ
ครับ
ของมีค่าทั้งนั้น
ของมีค่าถือว่าฝันดีนะครับถือว่าฝันดีเนี่ยครับก็เลย
ครับ
เฮ้ยว่ะยังไงก็อยากบอกให้ช่วงรอป้าจ่อยนี่แหละวะ
ครับครับ
จับจนตรงนี้แหละว่าขออนุญาตสถานที่นะ
หรือไปสิไปลาวมื้อแลงก็ได้เนาะ
ครับ ผมก็ไม่ตีตัวเลขนะผมว่าที่ผมปล่อยไปเลขที่ผมฝันเห็นประเทศ 950 905เนี่ยผมปล่อยตัวนี้แหละครับ
อืม พอปล่อยไปพอปล่อยไปแล้ว
ปล่อยแล้ว
อ๋อ
ครับแล้วก็มาฝัน ล่าสุดฝันเมื่อคืนก่อนเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
อืม
ฝันว่าได้นี่แหละครับมีแต่ได้ก็ได้นี่แหละครับผม
มีแต่ได้กับได้
ครับ ส่วนเลข ล่างลับเลขลับนะครับ เป็นของอาจารย์ที่ท่านส่งมาให้นะครับ จะเป็นล่างนะครับ ผมจะเป็นล่างเบิกทรัพย์ขีดหน่อยเดี๋ยวเขาจะหลงว่าเป็นเลขใครเป็นเลขใคร
ครับ เขียนรวมกันไปแล้วไม่เป็นไร
ขี
ชุดล่าง
ดกลางให้
มีฝันเขียนไว้นำว่าฝันกับเลขลับอะ
อันนี้ฝัน
เลขลับเขาดูอยู่บ่
ฮะ
เขาดูบ่เลขเขาส่งมา
5 งวดนะครับ
อืม
5 งวดนะครับผม
เลขที่ส่งมานี่
ชุดนี้
ดูมา5 งวด
โอปอไปลงทุนไว้ไปครับนี่
ไหนครับ
โอ้ยเพิ่น
ชุดเนี่ย
ซื้อเหล้าแล้วมั้งหั่น
ถ้าขายนาได้ขายนาซื้อถ้ามีนานะ
บุ้
ซื้อฮอดเลข
ย
ถ้ามีนาขายนาเลย
เหล้าพุ่นแล้วมื้อนี้ว่านะ
แมน โอ้ผมจัดลาวเลยนี่
สมพ่อฝันดีแล้วแม่เนาะ
จัดเหล้าพร้อม
ผมจัดเยอะมากเลยครับผมถ้าเกิดว่า905 950มานี่ ออกรถเบนซ์เลยแหละครับผม
ปะโตเขา
เอาจัดเต็มนะผมจัดเต็มนะ
เจ้ามือสิขายให้บ่น้องวดหน้าบาดนี้
อย่าเพิ่งอั้นนะครับตัวนี้เนี่ย
อย่าเว้าแห้ง
อย่าเว้าแห้งอย่าเว้า
ฮะ
อย่า
เจ้ามือได้ยิน
แห้ง
บอกแห้งพี่น้องสิได้ยินเด้บาทนี้
โอ้ยลืม
เจ้ามือสิหูยินอย่าปากมีไผหูยินดอกนี่
คือ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ
ครับ
มันมักแม่นบ่มัน
905 นี่
ฮะ
เป็นคืนมักออมๆเลยแม่นบ่
ครับ พูดตรงๆอ่ะ
อืม
มักแห้งเถอะปะ
905
ชุดอยากบอก
ชุดอยากบอก
เอาง่ายๆคือ
เลขอยากบอกใช่ไหม
โอ้ย
อัน
ขนหัวลุกเลย
อืม
ขนหัวลุกเลย
คนหัวลุกเลย
หมื่นคูณหมื่นน้อยไปแล้วครับผมตัวเนี้ย
อืม
หมื่นคูณหมื่นยังน้อยไป
น้อยไปน้อยไปครับผมจั
โอ้
ดหนักเลยถ้าเกิดผมได้เล่นนี่คือผมเล่นหนักเลย
ครับ
ไปสันมือนี้ไปอีก
นะครับ
ครับ
เนาะมือนี้เนาะไปดึงลอตเตอรี่
905 950นะครับผมเน้นแต่ตัวนี้แหละครับ
อ้าว
เลขใหญ่
เน้นตัวเดียวเลย
เน้นตัวเดียวเลยสำหรับผมนะ
เพราะ
ครับ
วงกลมไว้ในสัน
ฝันเป็นเลขฝันเนาะที่เด็ดเนาะ
ครับ เป็นเลขฝันครับผม905 950
ซื้อได้บ่เนาะบ่อันดอกบ่ฮึ
อันนี้ฝันอันนี้ฝันจริงๆ
ว่าน่าจะอ่านนี่โอปอหัวแต่บอกมือนี่ไหม
ครับ
ฮะ
แม่น
โอปอเว้าแห้งโพด
เบาแห้งโพดที่
เจ้ามือได้ยินแล้ว
จังหวันมันอันดอกบ่
อุ้ยอันไม่ทันหรอกผมได้แล้ว
เต้โอ้จะ
อันไม่ทันครับตัวนี้
จัดการไว้แล้ว
เจ้ามืออันไม่ทัน
ครับ
โอปอจัดไปแล้ว
จัดนะครับ แล้วมันตรงกับ ผมว่ามันตรงกับเลขพระเทพด้วยผมก็เลย
บัดเลข
จัด
ใจขึ้น
ลับเด้เลขลับนี่มั่นใจบ่เลขลับ
เลย
เลขลับเหรอครับ5 งวดนะครับเป็นล่างนะครับผม5 งวด
ล่างอย่างเดียว
ครับ จะมีอยู่23 98แล้วก็72แค่นั้นครับ
อันนี้ชุดล่างเนาะ
ชุดล่างครับผม ของอาจารย์ท่านนะครับเนาะ
อืมอืม
ชุดล่างนะครับมี23 98แล้วก็72งวดที่แล้ว78ตรงๆครับไม่มีกลับ นะครับชุดล่างนะครับเป็นเลขของอาจารย์นะครับ เขาส่งมา10 งวดแล้ว10 งวด ติดแต่ที่ติดกันนะมี5 งวดนะครับที่ติดกันเรียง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 กัน
ส่งมา 10 งวดแต่ติดกัน5
ครับ
งวด
ครับ แต่ช่วง5 งวดแรกๆนี้คือหลุดนะครับผม
5 งวดแรกๆหลุดใช่ไหม
หลุดครับหลุดมา
เวลาเข้าก็เข้าติดๆเลยใช่ไหม
เข้าติดครับ นี่แหละครับก็เลย เอามาแบ่งปัน
แต่ว่าเป็นงวดแรกเอามาออกช่อง
เป็นงวดแรกที่มาออกช่องครับ
ครับ
ว่าเสียดาย
กี้ตะกี้ว่าได้ออกแค่เทีย
เสียดายความฝันตัวเองความฝันตัวเอง
ฝันดีแท้
มันมา ลอยออกที่หลัง ฝันว่า ลิซ่าน่ะมาเต้นอยู่ที่ลานพญานาคเนาะ
ลานพญานาคโอ้ย
อายุก็ 26
เจ้า
โอ้ยมาออกย้อนหลังเนาะ
บ่นำเนาะ
โอ้
อ๋อ
ว่าหัน
เสียดายเนาะ
ครับ
มีตัวนำบ่งวดที่แล้วมีบ่
ฮะ
ตัวใดนำ
85แหละครับ
อันนั้นดิ
85กับ 296แหละครับที่จะตามเนี่ยนะครับ
296นั่นดิ เลขเก่าเขียนไว้นำว่าเลขเก่า
พี่น้องอยากเบิ่งแล้ว
มันมักนำก้น
ที่จะตามนะครับ
มันออกนำก้นเนาะเลขเนาะ
ที่อยากเห็นแล้วครับ
ครับจะเห็นแล้วครับ
เอามา
อยากเห็นนะว่าซั่น
จะจองรถเบนซ์ซะว่านี่
เอาเตรียมแคปเลยโอปอจะไปจองรถเบนซ์ก่อน
โอ้ ไปสิได้ขี่นำบ่เนาะ
เอาให้พศก่อนนะ
ครับครับครับเดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อน
มาพอสอ การโอปอออกรถเบนซ์เบิกทราบย่านได้ขอกระโปรงอยู่ว่ะ
ช่วงรอ ฮะ
นั่งผู้เดียวก็เต็มละ
<laughs>
ขยายแล้วนะ
เดี๋ยว โอปอเปลี่ยนไปยุ่งเลยนะจะบอกให้
เต็มรถเบนซ์เลยไปนั่งคนเดียวนี่
<laughs> โอปอเปลี่ยนไปนี่ยุงเลยตัวนี้ที
มาบ้านพ่อจ่อยไม่ได้แล้วทีเนี้ย
มาบ่ได้แล้ว
ขี่มอไซค์มาครับผม
รถเบนซ์
บ่มีไผได้นั่งนำดอกว่าซั่นผู้เดียวก็เต็ม
เอาพี่น้อง
สงสัยได้ขี่มอไซค์มาครับเพราะว่าถนนมันไม่ดี
รถเลย
สามตัวเป็นเลขฝันนะครับสามตัวเป็นเลขฝันของโอปอ574นี่
ครับ
แล้วก็ 905นะครับ
เลขลับ 574เป็นเลขลับเพิ่นให้
ครั้ง
574 เป็นเลขลับ
3ตัวบน
ครับ สามตัว
3 ตัวบน
แกให้มาหางหนึ่งอยู่ลืมบอกไป
เขียนร่วมกันนะที่แรก
ผมเลยก็เลยเขียนรวมกันครับ
ครับครับ
ท่านจะให้มาอยู่ เดี๋ยวชี้ให้ดูก็ได้ครับ ถ้าให้มาอยู่23 98 72นะครับ
มาจับ
ส่วน 3ตัวให้มา574นะครับ
จับนิ่งๆรูบาท
574
ครับ
มองบ่เห็นว่าซั่น
คือว่าเป็นบนเป็นล่างเนาะ
เป็นบนเป็นล่างครับ
574 เป็นบนนะครับ
574ครับ ส่วน905นี่ของผมนี่แล้วก็ผมตามคือตัวเก่ากับ85นี่ครับคือตาม
ของโอปอ
296กับ85ตามเลขเก่า
ครับ
เลขตาม296กับ 85
เนี่ยรอบนั้นก็ว่าที่ เขามาเขียนใส่ต้นไม้ 296นะ
ครับครับ
เออยังพันเดี๋ยวออกอยู่
มันก็มาออกย้อนหลังผมอยู่นี่แหละ
ครับครับ
ก็เลยตามมันซะ นะครับ
เป็นเลขตามนะครับ
ระหว่างรอพ่อจ่อยวันนี้นะคะเจอโอปอก่อนนะคะ
ระหว่างรอนะครับ
FC เพิ่นบาอย่าทายเห็นเพิ่นเด้ออยากอายคนว่าสั่นสิเบิ่งดวงว่าสั่น
หมุนมาทางนี้หน่อยเพราะว่ามันเป็นด้านข้างเอาขอตรงๆแป๊บนึงเอา
เฮาก็รอแล้วบาดนี้
ได้ก็แป๊บหนึ่งอ่ะ
แป๊บนึงจึ๊กโอเคแคปหน้าจอเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับโอเคครับตรงๆแล้วแคปหน้าจอเลย